ค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับมิสแอดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในวิชาสังคมศึกษาเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเรื่องที่เราจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือเรื่องมรรยาทชาวพุทธนั่นเองนะคะ หรือว่ามารยาทชาวพุทธนะคะ อ่านได้สองแบบนั่นเองนะคะ มาดูเลยนะคะ เรื่องมารยาทชาวพุทธว่ามี อะไรบ้าง เขาบอกว่ามารยาทชาวพุทธนะคะ หรือว่ามารยาทชาวพุทธเนี่ยเป็นการปฏิบัติตนใน แบบของชาวพุทธค่ะ โดยที่มีกิริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อยนะคะ ซึ่งเราเองเนี่ยเป็นชาวพุทธใช่ไหมคะนักเรียน เราต้องสามารถปฏิบัติได้ถูกต้องและเหมาะสมนะคะ โดยทุกคนสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ ซึ่งป.2 แล้วนะ มิตรเคยสอนไปแล้วนะคะ ก็ น่าจะพอจำได้นะคะทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็ทำตามไปพร้อมกับ พอยต์ของมิตรได้เลยนะคะ ท่าแรกเลยนะคะ คือการพนมมือนั่นเองนะคะ การพนมมือนะคะ คือการเอามือทั้งสองข้างมาติดกันนะคะสองข้างมาประกบกัน และแนบไว้ที่ระหว่างอกนะคะ โดยที่นิ้วเนี่ยเรียงชิดติดกันนะ ห้ามกางนิ้วนะคะ เรียงชิดติดกัน แขนทั้งสองข้างแนบลำตัวนะคะ ไม่กางข้อศอกขึ้นนะ ก็คือแนบไประหว่างตัวนั่นเองนะคะ การพนมมือนี้เนี่ยจะใช้ในการสวดมนต์ การฟังเทศน์นะคะ หรือว่าการสนทนากับพระสงฆ์นั่นเองนะคะ หรือการไหว้ก็ดีนั่นเองนะคะ การไหว้เราก็ต้องใช้การพนมมือเหมือนกันนะคะ ต่อไปมาดูท่า ที่2นะคะ คือการไหว้นั่นเอง การไหว้นะคะ หรือโดยการนั่งหรือการยืนนะคะ การปฏิบัติการยกมือพนมเนี่ยขึ้นมา เราต้องยกมือนะคะ ที่เราพนมมืออยู่กลางอกนะคะ ขึ้นมาพร้อมกับก้มศีรษะลงมาพร้อมกันนะคะ ทั้งการยกมือแล้วก้มศีรษะลงมาพร้อมกันทั้งสองข้างนะคะ โดยที่ปลายนิ้วนักเรียนดูนะ ปลายนิ้ว แม่มือนะคะ ปลายนิ้วก็คือนิ้วโป้งนะคะ จะหลดอยู่ที่ระหว่างคิ้ว ส่วนปลายนิ้วชี้ก็คือแนบไปส่วนหน้าผากนะคะ นี่ตามภาพเลย นักเรียนเห็นภาพไหม นี่นะ ปลายนิ้ว แม่โป้งนะคะ จะอยู่ที่ระหว่างคิ้ว ส่วนนิ้วชี้เนี่ยก็จะแนบไปตรงหน้าผากนะคะอันนี้ลองทำดูนะคะ การไหว้ เอาก้มศีรษะแล้วก็เอามือนะคะ ลงมาพร้อมกับการก้มศีรษะนะคะ ไม่ต้องยกมือขึ้นไปหาศีรษะนะคะ ให้ก้มแล้วก็แนบศีรษะลงมาพร้อมกับยกมือขึ้นนะคะนี่คือท่าที่1ท่าที่2นะ ต่อไป ท่าที่3นะคะ คือการกราบ การกราบนะคะ เราจะเรียกว่าการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะจำดีๆนะ เบญจางคประดิษฐ์นะคะ อันนี้ออกข้อสอบบ่อยๆมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในชั้นอื่นก็ยังมีออกข้อสอบเรื่องนี้อยู่นะคะ คือการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ โดยที่เราจะมีการเตรียมนะคะ คือผู้หญิงกับผู้ชายจะมีการนั่งที่แตกต่างกันนะคะ หนึ่งเลย ผู้ชายจะนั่งท่าเทพบุตร เราจะเรียกการนั่งกราบเบญจางคประดิษฐ์ของผู้ชายว่าการนั่งเทพท่าพระบุตรนะคะ ส่วนการนั่งท่าเทพบุตรคือยังไง คือการที่ผู้ชายเนี่ยนั่งคุกเข่านะคะ แล้วก็ตัวตรงนะนั่งหลังตรง แล้วก็ปลายเท้าเนี่ยก็จะตั้งขึ้นนะคะ แล้วก็ส้นเท้านะคะ ก็จะชิดกันนะคะ แล้วก็ผู้ชายจะนั่งที่ปลายเท้านะคะ ก็คือยกส้นเท้าขึ้นนะ เมื่อสองมือมือทั้งสองนะคะ ก็จะคว่ำแล้วก็อยู่เหนือเข่านะคะ ให้ชิดติดกันนั่นเองนะคะจำได้นะที่มิ้นเคยสอนนะ ส่วนผู้หญิง จะนั่งท่าเทพธิดา เราจะเรียกว่านั่งท่าเทพธิดานะผู้หญิงนะคะ โดยที่นั่งคุกเข่าตัวตรง ปลายเท้านี่ก็จะลาบนะ ไม่ต้องนั่งบนเข่าเหมือนเทพบุตรนะ ไปนั่งบนส้นนะคะ แต่ว่าไม่ต้องยกส้นขึ้นนะคะ แล้วก็ปลายเท้าชิดกันเหมือนกันนะคะ แล้วก็ มือทั้งสองข้างเนี่ยเราก็จะคว่ำนะคะ ก็คือเฉียงเฉียงเหนือหัวเข่าไปนะคะ ส่วนผู้ชายจะตรง แต่ว่าผู้หญิงอาจจะค่อมเข่านะคะ แล้วก็นิ้วเนี่ยเรียงชิดติดกันเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูท่าแรกนี่เห็นไหม ที่มิตรบอกว่าผู้ชายนะคะนั่งนี่บนส้นเท้านะคะ เราจะเรียกว่าเทพบุตรนะ ส่วนผู้หญิงเนี่ยนั่งบนส้นเท้าเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเท้าเรียบลงไปกับพื้นนะคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นการตั้งส้นเท้าขึ้น จังหวะที่หนึ่งเราจะเรียกว่าอัญชลีนะคะ คือการพนมมืออยู่ตรงระหว่างอกนะคะ เห็นไหมอันนี้พนมมือระหว่างอกเหมือนกันเลยผู้หญิงกับผู้ชาย แต่การ แตกต่างกันที่ตรงการนั่งนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจังหวะที่2นะคะ คือการไหว้นะคะ การไหว้ในที่นี้จะเหมือนเดิม การไหว้นะคะ นิ้วหัวแม่มือนะคะ หรือว่านิ้วโป้งนะ จะอยู่ระหว่างคิ้ว เห็นไหมอยู่ระหว่างคิ้วนะคะ ส่วนนิ้วชี้ก็จะอยู่ตรง ปลายหน้าอยู่ตรงหน้าผากนะคะ แนบชิดติดหน้าผากนั่นเอง จังหวะที่2เนี่ยเราจะเรียกว่าวันทานะคะ ท่านั่งยังเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปจังหวะที่3นะคะ ก็คือการก้มลงกับพื้นนะคะ แล้วก็หน้าผากเนี่ยและมือเนี่ยจะแล้วก็หัวเข่าเนี่ยจะหลดพื้นหมดเลยนะคะ ผู้ชายจะต้องตั้งศอกนะคะ เห็นไหมศอกเนี่ยมันต่อเข่าเลยนักเรียนดูศอกต่อเข่าเลย อันนี้คือเข่าและศอกก็อยู่ข้างบนเข่านั่นเอง ส่วนผู้หญิงนะคะให้ค่อมเข่านั่นเองนะคะ ก็คือเฉียงเฉียงเข่าอยู่ตรงนี้สมมติเข่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะนักเรียนแล้วผู้เข่าอยู่ตรงนี้เข่าอยู่ตรงนี้นะคะ และส่วนข้อศอกก็จะเฉียงเฉียงออกมานะคะ ไม่เหมือนผู้ชายนะ ให้เป็นโค้งๆนะคะ เราจะเรียกท่านี้ว่าอภิวาทนะคะ นั่นคือการ กราบนั่นเองนะคะ ก็คือมือจะเรียงชิดติดกัน แล้วก็หน้าผากจะจรดพื้นนะคะ ข้อทรงข้อศอกนะคะ แล้วก็มือก็แบ จรดพื้นนั่นเองนะคะ อันนี้คือจังหวะที่3เรียกว่าการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะการนั่งต่อหน้าพระภิกษุนะคะหรือว่าพระสงฆ์หรือว่าการนั่งในศาสนสถานนะคะอย่างเช่นที่วัดนะคะหรือว่าที่โบสถ์นะควรมีการนั่งแบบสำรวมกิริยามารยาทให้เรียบร้อยถ้าสมมติมีโต๊ะกับเก้าอี้หรือว่า มี เป็นพื้นอย่างเดียวนะคะเราก็จะต้องมีการนั่งที่แตกต่างกันออกไปนะคะถ้าเป็นการนั่งกับพื้นนะคะทุกคนเลยทั้งชายและหญิงนะคะให้นั่งพับเพียบโดยเก็บปลายเท้านักเรียนเห็นดูไหมเก็บปลายเท้าเรียบร้อยนะคะมือเอาวางไว้ที่ตักนะคะโดยที่เราจะวาง โดยจะวางมือขวานะคะบนมือซ้ายมือขวาทับมือซ้ายนะคะแล้วก็วางไว้ทางด้านข้างนะคะ ต่อมานะคะคือการนั่งบนเก้าอี้ควรนั่งหลังตรงนะคะแล้วก็ไม่นั่งพิงพนักนะคะก็ขาเนี่ยจะชิดกันมือประสานนะคะหรือว่ามือวางไว้บนหน้าตักอย่างเงี้ยเห็นไหมมือวางไว้หน้าตักหรือว่าจะประสานก็ได้เนี่ยแล้วก็ไม่ควรนั่งพิงนะคะมันจะไม่สุภาพเรียบร้อยแต่นักเรียนบางคนนะชอบนั่งโยกเก้าอี้นะคะหรือว่านั่งพิงไปเลยเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมนะคะแล้วก็ไม่สมควรนั่นเองนะ ต่อไปการยืนนะคะการยืนต่อหน้าพระสงฆ์นะคะคือการยืนเนี่ยควรยืนเท้าชิดนักเรียนดูนะเท้าชิด เท้าชิดนะคะแล้วก็มือประสานเอาไว้ทางด้านหน้าเห็นไหมประสานด้านหน้ามือขวานะคะจะกุมมือซ้ายนั่นเองนะคะยืนต่อหน้าพระภิกษุสงฆ์ควรสำรวมกิริยามารยาทให้เรียบร้อยแล้วก็ดูนะคะคือควรยืนห่างกันด้วยนะคะนักเรียนเห็นไหมระยะห่างเห็นไหมระยะห่างนะคะไม่ควรใกล้ชิดเกินไปนะคะแบบสมมติมายืนตรงนี้นะมันก็จะใกล้ไปนะคะนักเรียนเห็นไหมเนี่ยสมมติมายืนตรงนี้มันก็จะใกล้ไปก็ดูระยะห่างนะคะให้เหมาะสมให้สมควรนะคะ ต่อไปนะคะการเดินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะถ้าสมมติเราไปทำบุญที่วัดนะคะหรือตักบาตรที่วัดตักบาตรหรือทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับพระสงฆ์นะคะคือการเดินตามหลังพระภิกษุสงฆ์นะถ้าเดินตามหลังเนี่ยให้นักเรียนควรเดินเยื้องไปทางซ้ายของพระภิกษุสงฆ์อ่ะถ้าสมมติพระภิกษุสงฆ์อยู่นะคะก็คือเราเห็นพระภิกษุสงฆ์ข้างหน้าเราควรเดินเยื้องไปทางซ้ายนะคะแล้วก็เว้นระยะให้พอประมาณไม่ต้องเดินใกล้ชิดจนขณะที่พระสงฆ์หยุดนะคะแล้วเราก็เดินชนรวมทั้งคนปกติด้วยนะคะนักเรียนควรที่จะมีระยะห่างด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการเดินสวนกันนะคะทางพระภิกษุสงฆ์นะคะก็คือให้มีการ สมมุติจะเดินสวนกันเนี่ยให้ชิดเข้าข้างทางเมื่อพระภิกษุสงฆ์เดินผ่านเนี่ยเราต้องน้อมตัวลงไหว้แล้วก็รอจนกว่าพระภิกษุสงฆ์เนี่ยจะเดินผ่านแล้วเราค่อยเดินไปนะคะไม่ใช่เดินเจอพระภิกษุสงฆ์เดินสวนเดินชนไหล่อะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะไม่สมควรนะคะให้เราชิดไปเข้าข้างทางก่อนนะข้างๆนะแล้วก็ยกมือไหว้นะคะแล้วก็รอให้พระภิกษุเดินผ่านไปก่อนนะคะแล้วเราค่อย เดินไปอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะอันนี้นะคะก็เป็นเรื่องมารยาทชาวพุทธนะคะซึ่งมิตรรู้สึกว่าทุกคนมันเหมาะสมนะคะสำหรับทุกคนแล้วก็ทุกคนควรปฏิบัติธรรมนะคะทำตามอะไรอย่างนี้นะคะมันเป็นกิริยามารยาทนะคะหรือว่าแบบ ไม่ว่าจะเป็นการสำรวมวาจาแล้วก็ร่างกายอะไรอย่างเงี้ยนะคะในการเดินพระถ้านักเรียนฝึกทำบ่อยๆนะคะนักเรียนไปเข้าวัดนะคะหรือว่าไปเจอพระสงฆ์ที่ไหนนักเรียนก็จะปฏิบัติได้ถูกต้องนะคะไม่เพียงแต่อันนี้คือการปฏิบัติแก่พระสงฆ์นะคะควรปฏิบัติต่อผู้ที่มีอายุมากกว่านะคะคุณครูคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองต่างๆนะคะเพราะมันมีบางอย่างที่เราสามารถนำไปใช้ได้อย่างเช่นการกราบการไหว้อย่างนี้นะคะวันนี้นะคะมิตรก็ขอจบการนำเสนอผลงานเพียงเท่านี้นะคะก็เจอกันนะคะในคาบต่อไปวันนี้นะคะท้ายบทเรียนเราดูจบแล้วนะคะมิตรมีเกมนะคะเกี่ยวกับมารยาทชาวพุทธนะคะให้เล่นด้วยนะคะเล่นเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมแคปหน้าจอมาให้มิตรดูนะคะว่าได้ทำกิจกรรมแล้วนะคะวันนี้ก็สวัสดีนะคะแล้วก็เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ